สวัสดีจ้ะพี่จ๋ามาพบกันอีกแล้วนะคะ พี่ขากับช่องการะเกตุพุทธคุณพระเครื่องนะคะ พี่ๆขาพี่ๆท่านใดคนไหนสนใจองค์ไหนแล้วภาพไม่ชัดยังไงนะจ๊ะพี่สามารถโทรหาหนูหรือ add ไลน์มาได้เลยนะคะที่เบอร์โทร 0840659180 จ้ะมาจะพี่รายการแรกนะ รายการแรกพี่จ๋าจะเป็นตะกรุดนะตะกรุดดอกนี้หนูไม่ทราบว่าเป็นของที่ไหนนะพี่นะ ครับหนูหันมาดูให้ หนูไม่ทราบเป็นตะกรุดของที่ไหนนะพี่นะหนูเหมามาตามสภาพได้มาแบบนี้นะจ๊ะพี่นะคะพี่ดูความเก่านะดอกนี้หนูขอไว้ที่600 บาทนะไม่มั่นใจว่าเป็นของหลวงพ่อทบหรือเปล่านะพี่นะเพราะว่าเป็นลายธงชาตินะพี่นะตรงหัวก็จะมีเศษผ้าจีวรผืนเล็กๆหนึ่งผืนนะพี่นะนะคะ เล็กๆติดมานะพี่นะนะคะ อยู่ในกรอบพลาสติกมองยากนิดนึงนะพี่นะรายการนี้หนูขอไว้ที่600 บาทจ้ะพี่รายการนี้600 บาทนะพี่นะเป็นตะกรุดเก่าไม่ทราบที่จ้ะส่วนรายการนี้พี่จ๋าจะเป็นตะกรุดของหลวงพ่อเงินนะพี่นะ700 บาทพี่นะคะมีรอยจานนะ สภาพเก่าๆสวยๆจ้ะนะคะ รายการนี้700 บาทนะพี่นะปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทพี่เป็นตะกรุดหลวงพ่อเงินจ้าส่วนรายการนี้เป็นสายคาดเอวจ้ะพี่จ๋าไม่ทราบหลวงพ่อนะรายการนี้ขอไว้ที่700 บาทพอจ้ะพี่นะคะ มีห่วงให้ด้วยนะพี่นะนะคะ เวลาใส่ก็แย่อย่างนี้พี่เราจะมีเชือกเก่าๆอันนี้แม่ค้าหมองมาได้สภาพนี้นะพี่คะนะคะ มีลูกกลมๆอยู่หนึ่งลูกนะ เป็นตะกรุดพร้อมสายคาดเอวพร้อมเชือกเก่าๆพี่นะคะ พี่จ๋ารายการนี้หนูขอไว้ที่700 บาทพอจ้ะพี่รายการนี้หนูขอไว้ที่700 บาทนะพี่นะปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทพี่ ภาพไม่ชัดพี่ไลน์ขอภาพเพิ่มเติมได้นะจ๊ะพี่จ๋า0840659180จ้ะ เป็นสายคาดเอวนะพี่นะเป็นสายคาดเอวเก่าแม่ค้าไม่ทราบว่าหลวงพ่อท่านใดปลุกเสกนะพี่นะเห็นแปลกดีเลยเหมามานะพี่นะ700 บาทพี่ปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะส่วนรายการนี้ค่ะมาเป็นถุงผ้าจ้ะพี่ มาเป็นถุงผ้านะพี่นะของหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่พี่นะคะเขียนว่ารับวัดละหารไร่นะรายการนี้พร้อมถุงซิปนะแม่ค้าขออนุญาตซูมกล้องแป๊บหนึ่งนะรายการนี้พร้อมถุงซิปเก่าๆถุงผ้าก็เก่าถุงซิปก็เก่าพี่เปิดแบ่งปันนะ รายการนี้600 บาทพอจะพี่นะคะ มีเป็นพระพิฆเนศนะพี่นะเป็นเหรียญแล้วก็จะเป็นพระพิฆเนศพี่นะคะ สวยงามมากจ้ะนะคะ รายการนี้600 บาทนะพี่นะภาพไม่ชัดพี่ไลน์หรือโทรหาแม่ค้าได้เลยนะพี่นะ0840659180จ้ะ600 บาทพี่นะคะเป็นหลวงปู่ทิมนะพี่นะด้านหลังก็จะด้านหลังนะพี่นะจะเป็นเหรียญพระพิฆเนศนะ นะจ๊ะพร้อมส่งซิปเก่าๆเนี่ยจ้าหลวงปู่ทิมส่วนรายการนี้นะพี่นะอันนี้พระเอกพระเอกพระเอกเอาไว้ทีหลัง เหรียญกลมพ่อกลวยพร้อมกล่องพี่เนื้อกะไหลทองนะเป็นเนื้อกะไหลทองพี่พร้อมกล่องนะกล่องอาจจะจางหน่อยพี่ตามสภาพนะ พี่600 บาทจ้ะนะคะ เป็นยันสี่เหลี่ยมนะ2521พี่สวยงามมากจ้ะ รายการนี้นะแม่ค้าขอไปที่600บาทจ้ะพี่เป็นเหรียญหลวงพ่อกวยนะเป็นก้าไหลทองนะพี่นะ600บาทจ้ะพี่สวยงามมากจ้ะนะคะ600บาทปลายทางบวกเพิ่ม50บาทส่วนรายการนี้พี่กล่องไม้ขีดเนื้อว่าน มาในกล่องพี่นะ600บาทเช่นกันพี่นะคะ มาในกล่องนะพี่นะ600บาทนะพี่นะนะคะ เป็นหลวงพ่อทวดกล่องไม้ขีดนะเนื้อว่านนะจ๊ะพี่จ๋านะคะ600บาทจ้าปลายทาง50บาทพี่นะคะ พร้อมโอนจะส่งสินค้าให้ฟรีนะจ๊ะส่วนรายการนี้พี่ เป็นกล่องกำมะหยี่สีเขียวนะมียัน หลวงพ่อคงวัดบางกระพร้อมพี่700บาทจ้ะ หลวงพ่อคงวัดบางกระพร้อมนะจ๊ะนะจ๊ะคุณลูกค้านะจ๊ะ700บาทพร้อมกล่องนะคะ อายุ77ปีพี่ตามสภาพเลยนะตามสภาพเลยจ้ะ ภาพไม่ชัดแอดไลน์นะ0840659180จ้ะเป็นเหรียญหลวงพ่อคงนะนะคะ600 700บาทพี่ขออภัยนะ700บาทนะพี่นะ700บาทนะพี่นะไม่ใช่600 700บาทจ้ะพี่ <laughs> ส่วนรายการนี้ หลวงพ่อทาบวัดกระบอกขึ้นพึ่งพี่นะคะ พี่ๆท่านใดมีเมียอยู่แล้วอยากมีเมียเพิ่มก็นิมนต์ได้นะ เปิดมาด้านในพี่ อุ้ย เปิดมาด้านในจ้ะเป็นหลวงพ่อท่าแบบนี้พี่เป็นสีพึ่งนะรายการนี้แม่ค้าขอไว้ที่600บาทจ้ะรายการนี้ขอไว้ที่600บาทนะพี่นะปลายทางบวกเพิ่ม50บาทพี่ เป็นหลวงพ่อท่าเป็นสีพึ่งนะพี่นะวัดกระบอกขึ้นพึ่งนะนะคะยาหม่องฝาสีเขียวตาถ้วยทองไม่ใช่ตาเจดีพี่ตาเจดีนะ600บาทพี่ปลายทาง50บาทนะ ปลายทาง50บาทนะพร้อมโอนจะส่งสินค้าให้ฟรีจ้ามีดจ้ะมีด ของหลวงพ่อกวยจ้ะนะคะ เป็นมีดหลวงพ่อกวยนะมีตะกรุดอยู่3ดอกพี่มีตะกรุดอยู่3ดอกพี่จ๋าเปิดมาด้านในจ้ะนะคะพี่รอยจานอักขระชัดเจนนะมีดจะเป็นทรงปลายแหลมพี่จ๋าจะเป็นพระแม่ธรณีจ้ะพี่นะคะ จะเป็นลายพระแม่ธรณีนะรายการนี้พี่จ๋า 1,500 บาทจ้ะรายการนี้ 1,500 บาทนะพี่นะปลายทาง50บาทพี่ภาพไม่ชัดพี่ไลน์นะพี่นะ0840659180จ้ะ เปิดไว้ 1,500 บาทพี่ปลายทาง50บาทพร้อมโอนจัดส่งสินค้าฟรีจ้ะโอเคนะจ๊ะส่วนรายการนี้พี่จ๋าเป็นตะกรุด ตามสภาพนะพี่นะเพราะว่าส่วนตัวหมองมาในสภาพนี้รายการนี้600บาทจ้ะพร้อมเหรียญหลวงพ่อทองสุขพี่นะคะ มีตำหนิตรงนี้นะพี่นะขอคนที่รับได้ไม่เรื่องเยอะจ้ะพี่จ๋าเพราะว่าแม่ค้าก็เหมามา600บาทจ้ะส่วนรายการนี้จ้ะพี่ตะกรุดเก่า ไม่ทราบที่นะคะ รายการนี้600บาทพี่นะคะ เป็นตะกรุดเก่านะพี่นะมีรอยจาน600บาทจ้ะ ส่วนรายการนี้ ของหลวงพ่อเดิมพี่ งอแกะ 1,300 บาทพอพี่รายการนี้ 1,300 บาทจะอยู่ในกรอบพลาสติกนะ สภาพก็จะเก่าๆสวยๆนะ 1,300 บาท ส่วนตัวนี้นะคะพี่ ตัวนี้เป็นหนุมานนะพี่นะสวยงามมากพี่นะคะ รายการนี้ 1,300 บาทพอจ้ะ รายการนี้ 1,300 บาทพี่นะคะสภาพก็เก่าๆสวยๆเป็นหนุมานนะพี่นะเก่ามากสวยงามมากภาพไม่ชัดไม่มั่นใจยังไงพี่ add ไลน์นะเบอร์โทรอยู่ใต้คลิปนะ 0840659180 พี่ 1,300 บาทจ้ะส่วนรายการนี้พี่จ๋าหนูไม่มั่นใจนะว่าเป็นเนื้ออะไรพี่นะ หนูไม่มั่นใจพี่จ๋านะคะเพราะว่าเป็น หนูเหมามาพี่หนูเหมามานะพี่ดูเอาเองนะดูให้มั่นใจก่อนแล้วค่อยปิดก็ได้พี่นะนะคะพี่ถ้าเกิดว่าดูไม่มั่นใจแม่ค้าไปไวภาพเบอร์ตามไม่ทันเนี่ยพี่สามารถโทรหาหนูได้เลยพี่แต่เก่ามาก เก่าจริงๆอันนี้หนูไม่เข้าใจว่าเป็นกำไลหรือว่าเป็นอะไรเวลาเนี่ยถอดอย่างนี้นะคะพี่แป๊บหนึ่งหนูลองดูนะ อ๋อไม่เอาดีกว่าไม่กล้าถอดเดี๋ยว จะพังเอาเนี่ย หนูก็ไม่รู้ว่าเวลาเขาเปิดเขาใส่ยังไงนะพี่นะอันนี้ได้มาแบบนี้นะพี่นะเป็นของเก่าจริงเลยพี่ขาค่ะเป็นของเก่าของเก็บโบราณนะอันนี้เหมามาได้นะพี่นะอันนี้ดูกันเอาเองนะพี่นะเพราะว่าหนูไม่ทราบว่าขาวๆเนี่ยเป็นเนื้ออะไรพี่นะหนูไม่มั่นใจนะหนูขอชี้แจงในคลิปนี้นะคะพี่ขาหนูไม่มั่นใจนะไม่มั่นใจ หนูขอคนที่รับได้ซื้อไปแล้วไม่เรื่องเยอะไม่มีปัญหานะแต่เก่ามากพี่สวยงามมากพี่จ๋า 2,200 บาทพอจ้ะ ตองสองเลยพี่222พี่นะคะ สวยงามมากพี่นะคะ 2,200 บาทจ้ะพี่นะคะ สวยมากพี่เนี่ยหนูยัง นั่งมองนั่งสวยจริงๆอะนะ 2,200 บาทจ้ะนะคะ นะคะพี่ 2,200 บาทนะพี่นะปลายทาง50 บาทพี่ภาพไม่ชัดโทรหาหนูเลยนะ โทรหาหนูขอภาพเพิ่มเติมได้เลยนะพี่นะ นะคะสวยงามมากจริงๆพี่นะคะโอ้ยบังหลวงพ่อคงเลย <laughs> ส่วนรายการนี้เป็นปิดตาเก่าพี่ เนื้อจะออกแดงๆนะ ปิดตาเป็นพิมพ์สองหน้าพี่นะคะ500 บาทนะไม่ใช่พิมพ์สองหน้า ใช่ไหมเอาไม่ใช่พี่หน้าเดียวนะ500 บาทจ้า ส่วนรายการนี้พี่ องค์นี้500 บาทพอจ้ะ ขุนแผนปู่ทิมเลื่อมกรอบพลาสติกนะ500 บาทพี่ปลายทาง50 บาทส่วนรายการนี้พี่เป็นเหรียญหลวงพ่อกวยนะ500 บาทพอจ้ะพี่นะคะ เก่าๆสวยๆนะ500 บาทจ้ะส่วนรายการนี้พี่เป็นเหรียญหลวงพ่อแดง เขียนว่าหลวงพ่อแดงกับหลวงพ่อเจริญนะคะพี่นะคะ 500 บาทนะพี่นะปลายทาง50 บาท ส่วนรายการนี้เป็นปิดตาพี่หลังแบบนะ500 บาทเช่นกันจ้าเหรียญโบราณไม่ทราบที่จ้ะ ก็500 บาทพี่นะคะปลายทาง50 บาทนะ เหรียญหลวงพ่อเดิมพี่นะคะเปิดหน้าเปิดหลัง500 บาทเช่นกันจ้ะพี่นะคะ วัดหนองโพนะ500 บาทจ้า พระยอดธงพี่หรือพระพุทธนะ เก่าสวยพี่นะคะ500 บาทจ้ะชินราชพี่ จับขอบนะ600 บาทจ้ะพี่นะคะ เป็นพระพุทธชินราชนะ600 บาทจ้ะรูปหล่อหลวงพ่อเงินพี่ เก่าสวยจ้ะไม่ทราบพิมพ์นะ องค์นี้500 บาทเช่นกันจ้ารูปหล่อหลวงพ่อเงินนั่งบนหลังช้าง องค์นี้ก็500 บาทนะพี่นะมีพศเขียนบอกด้วย นั่งบนหลังช้างเลยนะ500 บาทจ้ะรูปหล่อโบราณหลวงพ่อไปจ้ะพี่นะคะ องค์นี้ก็500 บาทนะจ๊ะพี่จ๋านะคะ ปลายทาง50 บาทพร้อมโอนจะส่งสินค้าฟรีนะรายการไหนภาพเบอร์ภาพไม่ชัด แม่ค้าไปไวตามไม่ทันพี่แอดไลน์หรือโทรหาหนูนะเบอร์โทรอยู่ใต้คลิปนะองค์นี้500 บาทนะ 0840659180จ้ะ ปิดตาพี่จับขอบนะ500 บาทพอจ้ะสวยงามมากนะ รูปหล่อหลวงพ่อทองสุข องค์นี้ก็500 บาทจ้ะพี่นะคะ ปลายทาง50 บาทจ้ะส่วนรายการนี้พี่ พระกิ่งเก่าไม่ทราบที่นะมีรอยจาน ด้านหลังก็นี่ก็มีรอยจานเช่นกันจ้ะ500 บาทจ้าส่วนรายการนี้จะเป็นพระร่วงนะพี่นะ พระร่วงนี้700 บาทนะพี่นะคะเก่าสวยงามมากพี่นะคะ เก่าสวยงามนะนะคะ600 บาทนะพี่นะปลายทาง50 บาท เหรียญหลวงพ่อทวดพี่500 บาทพอจะวัดช้างให้นะ สภาพเหรียญเก่าๆสวยๆอย่างนี้เลยนะพี่นา500 บาทจ้ะ พี่จ๋าเหรียญกลมไม่ทราบว่าหลวงพ่อกลวยหรือเปล่าน่าจะหลวงพ่อกลวยนะพี่นะคะ ขายตามสภาพที่ได้มานะขอบคุณที่รับได้ไม่เรื่องเยอะไม่มีปัญหานะพี่นะ500 บาทจ้า เหรียญปู่รอดวัดวังน้ำวนจ้ะพี่นะคะ เก่าสวยจ้ะ500 บาทจ้ะพี่เหรียญอะไรเอ่ยวัดบ้านทวนหรือเปล่าห่วงเชื่อมนะ500 บาทเช่นกันจ้ะพี่นะคะปลายทาง50 บาทนะ หลวงพ่อท่านจุ๋ยพี่500 บาทเช่นกันจ้ะลงรักนะพี่นะ สภาพเก่าสวยจ้าเหรียญจอบจ้ะ เหรียญจอบพ่อเงินจ้ะพี่นะคะ องค์นี้500 บาทนะพี่นะปลายทาง50 บาทจ้ะ งบน้ำอ้อยพี่500 บาทพอจ้ะพี่นะคะ เก่าสวยนะส่วนรายการนี้จะเป็นพระสมเด็จจิตรลดาพี่ สมเด็จจิตรลดานะ500 บาทพี่นะคะ ปลายทาง50 บาทพี่พร้อมโอนจะส่งสินค้าให้ฟรีนะ เป็นพระสมเด็จจิตรลดาจ้าโอเคนะคะคุณลูกค้าจ๋าคุณลูกค้าท่านใดคนไหนสนใจองค์ไหนภาพไม่ชัดยังไงพี่โทรหาหนูนะ พี่โทรหาหนูหรือ add ไลน์มาได้เลยนะคะพี่ที่เบอร์โทร 0840659180 นะเบอร์โทรกับเบอร์ add ไลน์ไหมคะใช้เบอร์เดียวกันนะฝากรบกวนคุณลูกค้าใหม่คุณลูกค้าขอที่น่ารักนะคะพี่ช่วยกดถูกใจกดติดตามให้ช่องการะเกตุพุทธคุณพระเครื่องด้วยนะคะ EP นี้ก็มีแค่นี้ค่ะสวัสดีค่ะ